กองจับป่าในน้ำของพีลวันมีพี่หนึ่งเสี่ยวกันใจร้อนบอกว่าเมื่อนี่หายมาตัดมือวาเขาถึงหาแบกตอนอยู่เมือวางบกัรีน้ำหนึ่เอาุเตาของเออาุตอของลวันสาอนสายดานี้สาวใส่ผ้านี้ใส่หินลองอาเสียวหายตอนนี้จุจี้จุจี้ึ้มาไล่ขึ้มาึ้มาจ้าติามังรับของีลวันมีพี่เสี่ยวกันเจรอนตี ให้สบายสบายให้ตัวมาริโอมาเลมาเลวเปเอาเล่วาจะเป็น่ยนจะไหว่าจะเป็นของมีน้องีลวันวีลวันหนึ่งหรือวาเทพอมุกเตาของอวีลวันหนึ่งหายระเบียบสบายสบายของมีน้องเอาเอ็มมุกเตาหองเรื้องหอเลี้ยวช่วงเลี้ยวเตาเล้วเปล เต้งเล่าเติ้งเล่าบาดหูเกาสิพี่น้องเอ้ตงเล่าบาดหูเกาสิแกบตัวองเียวบหน้าบื้ตาเียวบหน้าบตาพ่ลาวนอยู่รัจุบันี้บว่าจะเข้าเส็นไจนปนใดแต่ตอนนี้เริ่มกาะคในแลกาคโค่โคงาในล้วพ่ลาวนจะหีลอดปลอดไยตหรือได้าทีสุด้จะเขาเ็นไบว่าแกะกอเหือเ่งเวลาของพ่ลาวนีมีเหอกันยัตีดเือเอ้ ศีชนะรอบที่สองรอบนไว้นอกสายตานรของในับของี่น้องบ้านชมเื็นคอยจูพี่น้องบ้านทงอานอยหายไหลเข้าเชนเชนซสาีรบรซาเน